มีโค้ดลับมาแจกแฟนคลับร้าน U&I แค่แจ้งโค้ดน้ำตก หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับพนักงาน รับฟรีเนื้อวากิวบิ๊กบึ้มไม่อั้น เมื่อสั่งบุฟเฟ่แพ็ค หกเก้าแปด บวกบวกที่ U&I ทุกสาขา ยิ่งโดนกับซุปใหม่นี่อร่อยจัด ซุปก๋วยเตี๋ยวเรือรสเข้มข้นจัดจ้าน กินคู่กับเนื้อดีๆ นี่คืออย่างฟิน เราสั่งเป็นซูเปอร์พรีเมียมบุฟเฟ่คนละ แปดเก้าแปด บวกบวก สั่งได้ไม่อั้นทั้งเนื้อและซีฟู้ดคุณภาพดี เนื้อวากิวออสเตรเลีย เนื้อ ยู เอส Short Plate กุ้งแชบ๊วย หอยเชลล์หอยนางรมสดตัวโตๆ ผักสดลูกชิ้นเต้าหู้ น้ำจิ้มเครื่องดื่มต่างๆ ของกินเล่นเดินตักเองได้เลย น้ำจิ้มเขามีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็อย่าลืมสั่ง dip สูตรเด็ดของ U&I ขอเปิดด้วยหอยนางรมสดกันก่อน ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆแล้วจัดไปคำโตๆ สายเนื้ออย่างเราบอกเลยว่าประทับจิตประทับใจ อย่าลืมแจ้งโค้ดน้ำตก หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับพนักงาน เลือกสั่งได้ทั้งเนื้อวากิวบิ๊กบึ้มและหมูคุโรบุตะบิ๊กบึ้ม แผ่นใหญ่สะใจเต็มปากเต็มคำมาก ซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ต้องใส่ผักบุ้งกับใบโหระพาลงไปหน่อย เพิ่มความหอมอร่อยแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่แท้จริง ซุปเขาทำดีทำถึงจริงๆไม่ต้องจิ้มอะไรเลยก็อร่อยแล้ว น้ำซุปสั่งเป็นหม้อเดียวหรือหม้อสองช่องก็ได้ อีกหม้อเลือกเป็นน้ำซุปหมาล่ากับสุกี้ยากี้ ลวกไปจิ้มไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุดอย่าได้แผ่ว แล้วก็อย่าลืมสั่ง dip สูตรเด็ด dip เปลี่ยนชีวิตการกินชาบู จัดไป สี่ รสชาติ มันปูคานิมิโซะ ชีส melt ชีสทรัฟเฟิลและมอสซาเรลล่าทรัฟเฟิลชีส ถ้าชอบกินทรัฟเฟิลบอกเลยว่ากลิ่นหอมเข้มข้นถูกใจ ชีส melt นี่ก็ยืดยาวแบบจริงจังอลังการมาก ใครดูแล้วอยากลองก็ตามมาจัดกันได้ที่ U&I ทุกสาขา โค้ดน้ำตก หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น